ค่ะสำหรับเพลงที่จบไปนะคะ คือเพลงขอมือเธอหน่อย และเพลงทรายกับทะเลค่ะ แหมพอฟังเพลงนี้คงคิดถึงทะเลกันเลยนะคะ ทะเลหน้าหนาวคงจะลมเย็นสบายน่าดูเลยค่ะ เมื่อพูดถึงลมนะคะ ขอเข้าเรื่องเคล็ดลับในวันนี้กันเลยค่ะ เกี่ยวกับลมหนาวนะคะ การตื่นนอนตอนเช้านะคะ การอาบน้ำทำให้เราสดชื่นกระปรี้กระเปร่า การอาบน้ำหลังจากตื่นนอนนั้นนะคะ ไม่ควรอาบน้ำนานๆ ไม่ควรอาบน้ำอุ่นมากจนเกินไปค่ะ โดยเฉพาะการล้างหน้า เพราะน้ำอุ่นจะทำให้ความชุ่มชื่นของผิวหายไป นอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าที่มีฟองมากๆ เพราะจะดึงความชุ่มชื่นไปจากผิว และไม่ควรขัดถูผิวแรงๆ เพราะจะยิ่งทำให้ผิวลอกขึ้นด้วยนะคะ การทาโลชั่นบำรุงผิวหลังอาบน้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นเลยนะคะ ขณะที่ตัวยังหมาดๆ การทาครีมจะช่วยป้องกันผิวแห้ง แตกลอกในฤดูหนาวได้ และควรทาทั่วร่างกายไม่ใช่เฉพาะแขนกับขาเท่านั้น รวมทั้งส่วนที่เรามักไม่ใส่ใจ เช่น เท้า การทาโลชั่น และการสวมถุงเท้านอนจะช่วยให้เท้าเนียนนุ่มชุ่มชื่น ลดปัญหาส้นเท้าแตกได้อีกด้วย ส่วนมือที่แห้งและแตกก็ควรหมั่นทาครีมหรือโลชั่นเช่นกัน นอกจากจะช่วยให้ความชุ่มชื่นแล้วยังช่วยให้รู้สึกอบอุ่นขึ้นด้วยสำหรับใครที่มือแห้งมากๆ ลองนวดด้วยน้ำมันมะกอกทิ้งไว้สักพัก ล้างออกด้วยน้ำสบู่ และนวดด้วยครีมทามืออีกครั้ง การทาโลชั่นและสวมถุงเท้านอน จะช่วยให้เท้าเนียนนุ่มชุ่มชื่น ลดปัญหาส้นเท้าแตกอีกด้วย ส่วนมือที่แห้งและแตกก็ควรหมั่นทาครีม หรือโลชั่นเช่นกัน นอกจากจะช่วยความชุ่มชื่นแล้วยังช่วยให้รู้สึกอบอุ่นขึ้นด้วยสำหรับใครที่มือแห้งมากๆ ลองนวดด้วยน้ำมันมะกอกทิ้งไว้สักพัก ล้างออกด้วยน้ำสบู่ แล้วนวดด้วยครีมทามืออีกครั้ง ไม่ช้าริ้วรอยแห้งแตกก็จะหายไป ส่วนผู้ที่ต้องใช้มือสัมผัสน้ำอยู่ตลอดเวลา เช่น ล้างจาน ซักผ้า ช่วงหน้าหนาวจะยิ่งรู้สึกแสบมือมาก อาจมีอาการบวมแดง ควรป้องกันด้วยการสวมถุงมือยางกันนะคะ เอาละค่ะ เคล็ดลับดีๆ ง่าย ๆ แบบนี้ลองไปทำกันดูนะคะ เป็นไงบ้างคะท่านผู้ฟัง อย่าเพิ่งหลับกันนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงในช่วงที่ 2 กันดีกว่าค่ะ